สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าไซต์งานนะครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนเที่ยงนี้ มีเมนูอะไรทานบ้าง เมนูอะไรครับวันนี้
ส้มตำค่ะ
ส้มตำมีปลาร้าด้วยไหมครับ
มีค่ะ
ใครเป็นคนตำครับวันนี้
แม่น้อยจ้า
ตอนนี้ เปเล่ก็ไปซื้อ เนื้อแล้วก็ผักนะครับขาดอยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่มาดูยายน้อย แสดงฝีมือตำส้มตำให้ดูนะครับ
เอามาเอามา อุ้ยเอามาเอามาเอามา ได้เอาใส่กระเทียมนั่น
พอแล้ว
พ่อละหำมึงจะสิกินคักหลาย อร่อยอร่อยอร่อย
ยายน้อยบอกอร่อยครับ
อร่อยมาก
สูตรนี้ตำกินทุกวัน
<laughs> แต่ไม่ใส่พริกขั่วกับยายนางนะ ยายนางใส่พริกขั่วไม่ไหวเลย
โอ้สูตรใหม่บอกครับหรือไง
สูตรใหม่ของยาย
ใส่พริกขั่วด้วย
ใช่
สงสัยว่ากลัวไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกแกเคยทำอย่างนั้น เป็นแม่ค้าไม่ได้หรอกยายนางนะ ใส่พริกขั่ว
ปลาร้านี้ยายเอามาจากบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอ้มันต้องซีมหน่อยจักบาทด้วยนี่
<laughs> เอาเยอะๆเลย <laughs> ได้ที่ เขย่า
ใส่ผงชูรสไหมครับ
ใส่
โอ้ถ้าไม่ใส่นี่ไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยต้องใส่เยอะๆ
โอ้ ใส่เยอะๆก็อร่อยเยอะ
ผลร่วงไปเลยใช่
ร่วงไปเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าอย่างนั้นไม่อร่อย
ยายน้อยบอกต้องใส่ผงชูรสเยอะๆไม่อย่างนั้นไม่อร่อย
ต้องใส่เยอะๆ ไม่ต้อง น้ำตาลด้วยนะคะ
อ๋อใส่น้ำตาลด้วย
นิดหนึ่ง
ใส่แล้วรสใส่แล้ว
<laughs> ใส่แล้วใส่ชูรสอีกก็ได้ไม่เป็นไร
น้ำตาลน้อยหนึ่งนะครับ
จ้า โอ้
อ๋อแสดงว่ารสชาติแบบนี้จะออกเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับนี่
ได้ค่ะ
โอ้เป็นรสชาติที่ น่าอร่อยนะครับ
ชอบมากเลยค่ะ น้ำปลาด้วย
น้ำปลาได้ค่าสปอนเซอร์ไหมครับนี่
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อาทิตย์พรสนะครับ
ค่ะ
สปอนเซอร์เห็นก็มาช่วยช่องผมด้วยนะครับนี่ปลาร้าทำเอง
ปลาร้าค่ะ
มีต่อนไหมครับ
ก็ตอนไม่มาก
ต่อนไม่มากนะครับยายน้อยบอก
ไม่มาก เพราะคนอื่นไม่ชอบ
สีเริ่มมาแล้วครับสี เดี๋ยววันหลังผมจะซื้อครกมาให้ใหม่นะ
ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันใบเล็กเกินไป
ไม่อยู่บ้านก็มี
เหรอ
นี่มันไม่อยู่ประจำที่ไปเรื่อยๆ
มันจะ ใบเล็กมันจะไม่ขู่กันกินนะ
ขู่กันกินอยู่
อ๋อ
ว่ามันใหญ่เรื่อยๆมันเลยไม่เอามา อยู่ที่บ้านมีใหญ่
อยู่ที่บ้านก็มีใบใหญ่
ใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อถ้า
ขนาดนี้เลยนี่
ปาด
จริงๆ
นี่มันมหึมาโคกนั่นนี่
<laughs> ซื้อมาจากอโศกรู้นะ
ไอ อโศกมหาราช
ค่ะ
อ๋อ
เชียร์ไหมคุณแมน
ชิมอยู่ครับ
ถ้าไม่พอมันก็ต้องขาดชูรส
ยายมะละกอนี่ปลูกเอง
ถ้าเก๋เอามาให้
อ๋อเท่าแก่ใจดีเนาะ
ค่ะ พอไหมเอาอีกไหม ขาดอะไรบ้าง
พอแล้วครับอร่อยแล้ว
ชูรสพอไหม
เผ็ด
เผ็ดก็ไอ้นั่นมันจัด ชูรสพอไหมคะ
พอแล้วครับอร่อยแล้ว เป็นไงครับ
โอ้ยมันไม่นัว
เอ้า
คุณแมนกินจืด
อุตส่าห์บอกว่าอร่อย เหรอ
คุณแมนกินจืด
ผมหรือว่ามันนัวเด้
ใส่ปลาร้าไหม
แล้วแต่ใหญ่จัดเลย
จริงๆนะอู้ หน้าแดงปีเลย
เผ็ด เผ็ดเผ็ด อ้าวยายน้อยบอกไม่นัวเติมหน่อย เรียบร้อยใช่ไหมครับยายทีนี้
เรียบร้อย
ว้าย ว้ายเผ็ด เดี๋ยววันหลังนะครับมาดูยายน้อยอีกว่าจะมีเมนูอะไร
ค่ะ
เที่ยงแล้วนะครับผมเที่ยงแล้วครับทานข้าว สำหรับคลิปนี้ก็อยู่หน้างานนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับว่ายายน้อยจะมีเมนูอะไรให้ทานเอาก่อนไป
หัวหน้านี่มี หัวหน้านี่มีกล้องแบบอันแบบเขาอัน อิหยังก่อนล่ะยูทูบเบอร์บ่เหรอ
ใช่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  ซิมไปดอกเดียวนี่ ยังเพชรบ่เศร้าอยู่ครับ
ไปเรื่อยเว้ย ไปเรื่อยเอาไปต้มน้ำกันก็ได้ ตัวนี้บอกง่ายๆใส่ต้มนี่
โอเคครับ ก็ไปแล้วครับจริงๆขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเที่ยงแล้ว
เยอะเสียนหน่อยค่ะ
ผักกะเดาหวานบ่
นี่
คืออยู่
นี่คือส้มหมู
ทุกบ่คดีไหม
ถูกลาบหมูนี่
วันนี้ อาหารโดนใจไหมครับช่างเขียววันนี้
เจ้าอยู่ครับ
เจ็บอยู่ครับ
เพื่อจะกินครับ
ช่างเขียวบอกขาดซกเล็ก
ครับ
เอ้า
ก็บอกออก
หัวหน้าเพิ่นถามภาษาไทยยังตอบเป็นภาษาลาวอยู่
ครับ
<laughs> แจบอยู่ครับเพิ่นเด้อ
การ <coughs> ทานอาหารเที่ยงของแต่ละบ้านนะครับก็จะมี อาหารนะครับติดตัวมา ใครไม่มีก็ต้องเสียเป็นเงินนะครับออกช่วยกัน
นี่ปลาดุกอุ้ยนี่
อะไรนะครับ
ปลาดุกนี่
ปลาดุกอุ้ย
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นคือยังไงครับปลาดุกอุ้ย
เป็นปลาดุกอุ้ยมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่
เลี้ยงเองใช่ไหมครับยาย
ค่ะ
โอ้บ้านยายนี่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ ไปที่นาแห้งเยอะ
ไอ้โน่งยาว หิวแหงเยอะ
แห้งเยอะนะคะ
โอเคครับขออนุญาตทานข้าวก่อนครับผม
นี่ส้มหมูนะคะ
อ๋อมีส้มหมูด้วย
ค่ะ
พรุ่งนี้เอาครกมาดูเลยนะยาย
ค่ะ
โอเค